กิกมอสกิบิดี้นมเน่า นี่มึงเอาเชี่ยให้กู อ๋อมันคือกูใช่ไหมเหรอ
กราบสวัสดีทุกท่านผมชนะเราจะมาเล่น อยู่บนช่องรีวิว mod จะมาเล่นเกมใหม่ครับรีวิว mod สามมิติเออ ซึ่งเป็น mod สามมิติที่แบบโคตรจะสมจริงมั้งแต่ว่าเราจะมาเปิดกันของที่เราจะมีนั่นคือ วี เอ วาย ของเตรียมอะไรก็ได้ที่ไม่ได้ขอตังใครนะครับซึ่งเป็นแอปเดียวที่ผมเออเออใต้คำอธิบายตรงด้านล่างเลยนะเว้ยเออ เดี๋ยวกูต้องวางบล็อกก่อน ว่ามันสมจริงไหม เชียร์กูวางล้างทีเดียวนะแม่งพุ่งไปถึงนู่นเลยไงวะ ไอ้น้องแมวมึงหลบไปเฮียถ้ามึงไม่หลบกูจะกินตับมึงกูจะกินตับไม่ใช่กินตับไอ้โง่ เออ อะไรวะ อ๋อ นี่คือ ดับเบิลดี ดับเบิลจู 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 นี่คือวะ ทำไมกูตับมันไม่โดนเลยวะเนี่ยไอ้นาย มันเป็นอะไรวะเนี่ย มันเหมือนเป็นหมายตัวเลขที่มันลบ แต่แม่งแม่งเสือกไปติดอยู่บนพื้นไอ้โง่ ส่วนนี้ส่วนนี้คือรูปร่างของอีเมล นี่ อันนี้คืออีเมล ลักษณะคล้ายกับรูปอีเมล ส่วนนี้ก็คือรูปเออเกิดอะไรขึ้น นี่คือรูปตัวเชี่ยไม่รู้ส่วนนี้ก็คือรูปตัวคิวมั้ง โอ้มันสามารถเหยียบได้ซึ่งเป็นมอสสามมิติที่โคตรจะสมจริงที่สุดแต่ว่าก็ไม่สมจริงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูกล่องต่อไป เออ เออ อู้ อู้อู้โคตรเจ๋งโอ้ my god โอ้ my god โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god คลิปนี้ก็มาวันนี้ครับ ซึ่งขี้เกียจมันโคตรเยอะเลยว่ะโอ้ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับซึ่งมันโคตรมืดเลย
คือมอสอะไรนะ
มอสสามมิตินะครับก็บ๊ายบายนะครับ